สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนพบกับการเรียนออนไลน์ในวิชาคณิตศาสตร์ โดยคุณครูปียานุช สายทอง วันนี้พบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เศษส่วน เรื่องที่เราจะเรียนกันคือการเปรียบเทียบเศษส่วน เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้ประกอบไปด้วย จุดประสงค์การเรียนรู้ หลักการเปรียบเทียบ ตัวอย่าง การเปรียบเทียบจำนวนคะและแบบฝึกหัด จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายหลักการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคะ โดยใช้ความรู้เรื่องครน.ได้ 2. เปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคะโดยใช้ความรู้เรื่องครน.ได้ถูกต้องหลักการเปรียบเทียบอันแรกนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำตัวส่วนของเศษส่วนให้เท่ากันก่อน โดยทำให้เท่ากับครน.ของตัวส่วนแล้วจึงจะเปรียบเทียบ อันที่สองนะคะเขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนคละให้เปรียบเทียบจำนวนนับของจำนวนคะก่อน ถ้าจำนวนนับใดมากจำนวนคะนั้นย่อมมีค่ามากไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าจำนวนนับเท่ากัน เราจึงเอาเศษส่วนมาเปรียบเทียบกัน อันที่3นะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วนกับจำนวนคละอาจเขียนจำนวนคละให้เป็นในรูปของเศษเกิน หรือทำเศษเกินให้เป็นรูปของจำนวนคละแล้วจึงจะเปรียบเทียบ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่าเปรียบเทียบเศษ3ส่วน8กับเศษ5ส่วน12 นักเรียนก็พิจารณาดูนะคะว่าระหว่าง8กับ12นั้นส่วนมันยังไม่เท่ากัน เราเรียนมาแล้วเมื่อตอนป.5 การเปรียบเทียบเศษส่วนจะเปรียบเทียบกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนจะต้องเท่ากัน ทีนี้ทำยังไง เราก็นำ8และ12มาหาครน.เราเรียนมาแล้วนะคะ การหาครน.คือการนำจำนวนนับมาหารครูเอา2 2หาร8ได้4 2หาร12ได้6หารต่อได้อีก2หาร4ได้2 2หาร6ได้3หยุดได้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหาครน.โดยการนำจำนวนนับข้างหน้าและตัวที่เหลือข้างล่างมาคูณก็กลายเป็นครน.ของ8และ12คือ2คูณ2คูณ2คูณ3เท่ากับ24เสร็จแล้วเราจะเอาตรงนี้นะคะ24นี้ไปทำต่อ ต่อไปนะคะเราก็เอาครนที่เราหาได้คือ 24 มาทำอย่างไร ดูนะคะเศษ3ส่วน8เราก็ดูส่วนเป็นเลข 8 8 คูณอะไรถึงจะได้เท่ากับครนก็คูณด้วย 3 เวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนเมื่อจะกลายเป็นเศษ9ส่วน 24 มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เศษ5ส่วน 12 12 คูณอะไรจึงได้เท่ากับครนคือ 24 ก็คูณด้วย 2 เวลาคูณคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จึงกลายเป็นเศษ 10 ส่วน 24 นักเรียนก็จะมาพิจารณานะคะว่าระหว่าง 9 ส่วน 24 กับ 10 ส่วน 24 ตัวบนตัวเศษ 9 น้อยกว่า 10 เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่าเศษ 9 ส่วน 24 น้อยกว่าเศษ 10 ส่วน 24 หรือเศษ 3 ส่วน 8 นั้นน้อยกว่าเศษ 5 ส่วน 12 ตัวอย่างต่อไปนะคะ ก็บอกว่าเปรียบเทียบเศษ 10 ส่วน 15 กับเศษ 12 ส่วน 25 เหมือนเดิมเลยนะคะ เราต้องเอา 15 กับ 25 ซึ่งเป็นตัวส่วนมาหาครนเพราะว่าส่วนยังไม่เท่ากัน 15 และ 25 มีอะไรหารได้ มีตัวเดียวคือเลข 5 5 หาร 15 ได้ 3 5 หาร 25 ได้ 5 แล้วก็มาสรุปนะคะว่าครนของ 15 และ 25 คือ 3 คูณ 5 คูณ 5 คำตอบคือ 75 ต่อไปนะคะ เราได้แล้วว่าครนของ 15 และ 25 นั้นคือ 75 ต่อไป เราก็มาดูนะคะทีละตัว เศษ 10 ส่วน 15 15 คูณอะไรได้ 75 15 คูณอะไรคะ คูณด้วย 5 เอาคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้เป็นเศษ 50 ส่วน 75 มาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เศษ 12 ส่วน 25 25 คูณอะไรได้เท่ากับ 75 ก็คูณด้วย 3 เอามาคูณตัวบนด้วยคือคูณด้วย 12 ไปด้วยนะคะ จึงกลายเป็น 36 ส่วนด้วย 75 เรามาเปรียบเทียบนะคะ ส่วนเท่ากันแล้วคือ 75 เท่ากัน มาดูนะคะระหว่าง 50 กับ 36 ฝั่งใดมากกว่ากันก็คือ 50 มากกว่า ดังนั้นเศษ 50 ส่วน 75 มากกว่าเศษ 36 ส่วน 75 หรือ 10 ส่วน 15 มากกว่าเศษ 12 ส่วน 25 ต่อไปนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคะ หลักการเขาบอกว่าการเปรียบเทียบจำนวนคะกับจำนวนคะ ถ้าจำนวนนับใดมากกว่าจำนวนคละนั้นจะมากกว่านะคะ ตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า จงเปรียบเทียบ 3 เศษ5ส่วน7กับ 4 เศษ3ส่วน6นักเรียนก็มาดูจำนวนเต็มข้างหน้าระหว่างเลข3กับเลข4เลข3กับเลข4จำนวนใดมากกว่ากัน 4 มากกว่าอะไรคะ 3 เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเนื่องจาก 3 นั้นน้อยกว่า 4 ดังนั้น 3 เศษ5ส่วน7ย่อมน้อยกว่า 4 เศษ3ส่วน6เราดูเพียงแค่อะไรคะ ดูแค่จำนวนนับข้างหน้า 4 มากกว่า 3 4 ก็ย่อมมากกว่าอยู่แล้ว ต่อไปนะคะ เรามาดูการเปรียบเทียบจำนวนคะกับจำนวนคะ เขาบอกว่าจงเปรียบเทียบ2เศษ4ส่วน6กับ2เศษ5ส่วน8นักเรียนเห็นได้ว่าจำนวนเต็มข้างหน้าหรือจำนวนนับคือเลข2เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราเอาเศษส่วนมาพิจารณานะคะ เปรียบเทียบ แต่เราจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อน โดยการหาคอรนอเราก็จัดการเอา6และ8มาหาคอรนอคอรนอของ6และ8นะคะ คือ 24ต่อไปนะคะ เราได้คอรนอมาแล้วคือ 24 เสร็จแล้วเราก็จัดการนำเศษ4ส่วน6นะ ดูตัวแรกก่อน เศษ4ส่วน6 6 ดูตัวส่วน 6 คูณอะไรเท่ากับ 24 คือเท่ากับคอรนอก็คือคูณด้วยอะไรคะ 4 คำตอบคือเศษ 16 ส่วน 24 ฝั่งต่อไปนะคะ เศษ 5 ส่วน 8 เอาอะไรคูณ เอา 3 คูณ 3 คูณ 5 ได้ 15 3 คูณ 8 ได้ 24 เพราะฉะนั้นเศษ 16 ส่วน 24 กับเศษ 15 ส่วน 24 คำตอบของมันคืออะไรคะ 16 ย่อมมีค่ามากกว่า 15 เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่า 2 เศษ4ส่วน 6 มากกว่า 2 เศษ5ส่วน 8 จ้า เรามาดูนะคะ การเปรียบเทียบจำนวนคะกับเศษเกินกันบ้าง เขาบอกว่าจงเปรียบเทียบ 3 เศษ5ส่วน12 กับเศษ52ส่วน15 อันนี้นะคะที่ครูวงอยู่นี้เขาเรียกว่าเศษเกินคุณครูจะทบทวนให้นะคะว่าการทำเศษเกินให้เป็นจำนวนคะทำยังไง เอาตัวเศษเป็นตัวตั้ง เอาตัวส่วน คือเลข 15 เป็นตัวหารนะคะ 15 หาร 52 ได้ 3 ครั้ง ได้เท่ากับเท่าไหร่ 45 เหลือเศษคือ 7เหลือเศษคือ 7 ทีนี้เราเอาตัวข้างหน้าที่เราหารได้เนี่ยนะคะ มาใส่ข้างหน้าคือเลขอะไร เลข 3 เศษคือ 7 ส่วนคือตัวหารคือ 15 ทีนี้เรามาดูนะคะว่าข้างหน้าคือจำนวนเต็มมันเท่ากันแล้วจำนวนนับเท่ากันแล้ว เราก็พิจารณาต่อเลยนะคะ โดยการเอา 5 ส่วน 12 กับ 7 ส่วน 15 มาหาคอรนอโดยการนำ 12 กับ 15 หาคอรนอ คอรนอของมันคือ 60 เราได้คอรนอของ 12 และ 15 คือ 60 แล้วนะคะ เราก็นำเศษ 5 ส่วน 12 มาหาต่อเลยนะคะ โดยการ 12 คูณอะไรได้กับ 60 ก็ 12 คูณด้วย 5 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 นะคะ 5 คูณ 5 เท่ากับ 25 12 คูณ 5 เท่ากับ 60 ก็ได้เป็น 25 ส่วน 60 มาดูอีกฝั่งหนึ่ง เศษ 7 ส่วน 15 บ้าง 15 คูณอะไรได้ 60 ก็ 15 คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย 4 4 ไปคูณ 7 เท่ากับ 28 อ้าว ส่วนเท่ากันแล้วคืออะไรคะ 60 เพราะฉะนั้น 28 ย่อมมีค่ามากกว่า 60 สรุปได้ว่า 3 เศษ 5 ส่วน 12 น้อยกว่าเศษ 52 ส่วนด้วย 15 สำหรับงานในครั้งนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละ หน้าที่ 51 ข้อที่ 4 5 และ 6 ก่อนที่จะทำขอให้นักเรียนดูคลิปการสอนให้จบก่อนนะคะ เขียนให้ชัดเจน ชื่อ นามสกุล ถ่ายรูป และส่งมาทางช่องทางที่คุณครูบอกนะคะ จบแล้วค่ะ ไปพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ ตั้งใจทำงานนะคะเด็กๆ